โอ้ย
คือผู้หญิง
ก็ไปเลยไปบอก
ไม่ได้ พวกเตะ
เขาเขา
นี่ค่ะ
เชี่ย
อืม
เล่นอะไรนะ
น่ารักจัง
โอ้ย
ชอบไหมล่ะ
คือทางใจ
ชอบอืม
ฉันก็ไม่ได้ยิงเยอะหรอกแต่ว่าฉันก็ให้พวกสองคนนั้นแบกไปเพื่อนไอ้เพื่อนฉันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งมัน
เออ น่ารักนะ พี่ก็ชอบ
อืม
เออหนูเลยเหรอเรียกหนูเลยเหรอ
เรียกเบอร์เบอร์
แรงนี้มั้ง
ใช่ไหมไอ้ที่ชอบแก
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
อ้าวผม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 ขอถามผมมีคำถามผมผมไลฟ์อยู่อะคุยกับคุณสองคนได้
โดนดู อะค่ะ
คุยคุยได้ใช่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
วัน ชื่อน้ำหวานค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งอะ
อ่าชื่อว่านค่ะแต่อ่าพี่พี่
พี่สาวเหรอ
พี่น้อง
ค่ะ
อ๋อพี่น้อง
อืม
ผมผมชื่อโปรเจกต์นะครับแล้วอายุกันเท่าไหร่แล้วเอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วอะ
อายุสิบเก้าค่ะสิบแปดสิบเก้า
คนไหนคน
เดี๋ยวนี้สิบเก้า
อ๋อ
สิบเก้าสิบแปด
เรียนคณะอะไรครับ
แต่ว่าคุณน่าแก่
ไม่ไม่ไม่
อยู่มหกค่ะ
นี่คนหนึ่งอะ
พยาบาล
ฉี
คุยไปคุยไปคุยไปโอ้ยอยากโอ้
แล้วเรียนคณะอะไรเนี่ยเอาดี
กินขึ้นสมองอีสัตว์
ๆเอ้ยเองเรียนอะไร
เข้ากันค่ะเข้ากัน
เองเรียนอ๋อมหกแล้วมหก
ปั่นโคตรปั่นว่ะ โอ้ยเอาไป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 
มมมมหก
พี่ฟังหนูนะเท่ากัน ใช่ค่ะมหกเท่ากันไม่มีคณะค่ะโกหกเฉย
อ๋อผม
เลิกปั่นเลิกปั่นแล้วเลิกปั่นแล้วเอาเอาจริงเอาจริงเอาจริง
ผมเรียนคณะรัฐศาสตร์
อ๋อ
ปีสองอะนะ
ๆเอ่อปีไหนคะ
ปีสองปีสอง
อ๋ออุ้ย
อ่ะ
หรอปีสอง
ปีสองยี่สิบเหรอคะ
ใช่ครับใช่ไม่ผิด
เก้ายี่สิบสี่
อ๋อ
เออเออแล้วก็
ฮะ
ทำอะทำอะไรอยู่คะ
แฟนแฟน แฟนแฟนเก่าเองไม่เกี่ยวอะไรกับผมผมไม่ใช่แฟนเก่าเองเท่าไหร่
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คนละคำพูดแล้วไม่ไม่ไม่อืม
แล้วผมขอถามกันผมเอ้ย
หนูมาเพื่อปั่นโคนอันนี้น่ะ
ผมขอถามแล้วกันเองเป็นคนจังหวัดอะไรอะเห็นพูดภาษาอีสานนะ
เป็นคนอุดรค่ะ
อุดรอำเภออะไรครับ เมืองเหรอ
ค่ะ อำเภอวังสามหมอสุดเขตเลย
ไม่มีนะมองสามมอเขตไม่มีนะผมผมอยู่ท่าไอ้นะอายูเนี่ย
ไม่อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียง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 ผู้บ่าวผู้ใดอย่างเงี้ยได้ยินเสียงเสียงผู้ชาย
วังสามหมอก็คือ เหมือน
<laughs>
แฟนเท่าไหร่
เพื่อน
ใช่แฟนเรา
เพื่อน
อืมเสียงแฟนโหเสียงหวานได้หนุ่มเนี่ยเสียงหวานจ้ะ
เอง
เรื่องกง
ไม่ใช่ว่างทำไมมึงก็พูดไปสิ
เออให้เขาคุยไปเดี๋ยวคุยกับผมก็ได้
เออมึงก็คุยไปสิเกี่ยวอะไรกับกู
ผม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 เป็นคนมหาสารคามนะ
ฮะ
อ๋อเรียนอยู่สารคามเหรอคะ
แล้วก็เป็นคนมหาสารคามเลยครับ
พี่อ่าหนูว่าหนูอยากเข้าพยาบาลสารคามใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง
อ่ะ ให้พี่ติวให้ไหมล่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง
ให้พี่ติวให้ไหมล่ะ
ก็รอบสามไงแอดมิชชั่น
สามไม่ติดด้วยเพื่อนหนูก็สามไม่ติด
อืมอ่ะไอ้ไอ้อยากเอาความเป็นจริงไหมล่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเอาความเป็นจริงนะเองก็แค่ตั้งเป้าหมายไปที่คณะนี้ใช่ไหมถ้าแบบถ้าเองจะเอาจริงๆนะก็คือตั้งใจตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ drop ไปปีหนึ่งแล้วก็ค่อยมาสอบก็ได้อันนี้
อืม
get ใช่ไหม
โอเคค่ะ
แต่ถ้าแบบแต่ก็ลองอ่าน
ให้เขาพูดกันไป
อ่านหนังสือแล้วก็ลองลองลองไปไปสอบด้วยก็ดีแต่ถ้าแบบมันสอบแล้วแบบเราเราไม่ผ่านแล้วก็ลอง drop แล้วรอปีหน้าหรือไปเลือกมันน่าจะมีหลายมออยู่มั้งพยาบาลอะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบว่าเอกชนเอกชนมันรับง่ายอยู่นะ
อืม รอบสองมีเปิดรับบ่บ่มีเลยเนาะ
แต่มันอาจจะแบบแพงนิดนึง
ไม่มีรับตรงไม่มี
อยากเรียนแต่ว่า
ไปเรียนเอกชนไป
มันแพงนะบอกแพงมากเลยแต่นี้ก็แล้วแต่ครอบครัวนี่ผมผมก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนนะแต่แบบผมผมเรียนรัฐศาสตร์ไง
โอ้ อืม
ตัวเองก็ติดไหม
เพื่อนหนูก็ติดรัฐศาสตร์สองคน
ไม่ผมผมผมวันนี้ผมผมวันนี้ผมเข้าวันนี้ผมจ่ายเข้า
อ๋อ ทำไมไม่พูด
เขาเห็นคุยกันอยู่ไงก็เลยไม่อยาก
ก็ไม่พูดไปไม่เกี่ยวกับเราไปพูดดีกว่า
อะไรไม่รู้แต่พี่หล่อมากแค่นี้
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับปากหวานขนาดนี้อยากจีบเลยอะยอกเร็วไป
หนูจีบพี่ก่อน
ก็ถ้า ขอถามแล้ว
ให้หนูจีบพี่ก่อน
ขอถามเลยแล้วกันแล้วแล้วเองมีสเปคไหมครับ
คะ
เองมีสเปคไหมอะ
สเปคอีสัตว์
สเปค
อย่ามาใช้
อ่าส่วนหนูไม่มีแค่ฟังหมอลำหนูชอบ
อาจจะยังก่อนเลย
ปั่นอีกแหละปั่นอีกแหละ
อาจจะยังก่อนเลย
อันนี้เอาอันนี้กูบอกอีหลี
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ไม่ไม่แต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 ่พี่ก็เคยไปฟังไปฟังกับเพื่อนตอนอ่าไปงานหมอลำที่แบบใหญ่ๆไปฟังกับเพื่อนอยู่แต่ไว้ก่อนเลยโห
ไม่แค่ฟัง
มัน
ไปนั่งไปนั่งกินสูตรเย็นเอาพูดตรงนะ
หนูบ่ให้ฟัง
ไม่ได้ฟังหมอลำเลยเมานั่งกินสูตรเย็นอ่ะอย่างเดียวเลย
มัน มัน มันมักเต้นมันมักคนเต้นอาหาร
อืมไว้ไว้ก่อนเลยหนาวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไว้ก่อนเลย
หนูไม่มีสเปคค่ะไม่มีสเปคแต่ตัวแค่แบบไม่มีเรื่องผู้หญิงก็พอ
แล้วอย่างผมนี่พอได้ไหม
สุดๆเลย
แล้วเองโสดมากี่เดือนแล้วเนี่ยโสดมานานหรือยังครับโสดมานานหรือยังครับ
ฮะ ปีปีปีสองปีค่ะ
ปีโป้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
ถึงเหรอวะ
ตั้งแต่มสี่พี่
อ๋อตั้งแต่มสี่
เจ้าปีวะ
สองปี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 
<chuckles>
อ๋อโอเค
เอ็งเป็นไรเนี่ย
ถึงเดี๋ยวมอสี่
กูอยากปั่นคนแบบปั่นบ่ได้วะ
ฟังผมก็ได้นะผมผมพร้อมรับฟังนะครับ
<giggles>
<coughs> หนูมาว่าปั่นคน
ปั่นปั่นผ้าเหรอ
ไม่พี่หล่อเกินหนูเขินพี่หนูไม่กล้าพูดหนูโรคจิต
<chuckles> โรคจิตก็มา <chuckles>
อ่ะผมผมผมไอเนี่ยผมก็มีสเปคเหมือนกันนะอยากฟังไหม
อ่าค่ะ
สเปคของผมเนี่ย ใส่ยางสีรุ้งแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวสีเทา
<laughs>
ยิ้มหวานๆน่ารักน่ารักหน่อย
เบิ่งให้กูดิ เบิ่งให้กูดิ สีอะไร
หันไปหันไปให้เขาเบิ่ง
สีฟ้าป่ะ
<chuckles>
สีรุ้ง
สีอะไรบ้าง พี่อยู่สีรุ้งเหรอ
<chuckles>
เออแฟนพี่เลยมาเป็นแฟนพี่ดีกว่า หยอกหยอกเล่น
พี่
ไป
มา
อะไรนะ
หนูพร้อม
ฮะ
หยอกเล่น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 ผมเอาเอาสเปคดีๆเลยแล้วกัน
โอ้ ไปดีกว่า
สเปคของผมเนี่ย
ค่ะมา
หน้าตาไม่ติดเลยแต่ขอแค่แบบว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้กะเอาตัวเองรอด
ไปเพิ่ง เบื่อ มานี่แล้ว ยอม
โตกว่าเด็กกว่าไม่ติดเลย
คุยกันดีกว่า
ผมผมโสดมาสี่เดือนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ช่อง YouTube ผม เอ็งเอ็งขอขอไอจีหน่อยได้ปะมีไอจีไหมอะหรือว่าเอ็งเอ็งได้ทำช่อง
สี่เดือน ถือ
TikTok ปะขอหน่อย
ถือว่านานค่ะ
ดวงเลย
ได้ค่ะหนูเพิ่งเปลี่ยนจำไม่ได้อะไรวะ ไหนนะ
ขอหน่อยดิดีปะ
<laughs> หนูจำไม่ได้หนูเปลี่ยนเมื่อวาน
เปลี่ยน
หนูเป็นคนสมองเสื่อมค่ะ
งั้นงั้นเองก็อันเนี้ย
สติก็ไม่มี
อ่ะอันเนี้ยเอ่อเรียกว่าอะไรวะอันเนี้ย YouTube ผมนะมีมีหมดเลยแต่ไม่มีไลน์ มี ไอ จี มี TikTok มีเฟซ มีแฟนเพจมีอะไรแต่แต่ไม่มีไลน์เบอร์โทรไม่มีนะฟอฟอมาได้นะครับถ้าอยาก
โปรเจกต์โอเคค่ะ อันนี้ อันนี้อันนี้คือ
YouTube ครับ YouTube ใน YouTube อะเดี๋ยวผมถอดแว่นแล้วผมว่าใส่แว่นไม่ไม่คือว่ะเอ๊ะหรือว่าเองชอบแบบใส่แว่นมากกว่าเนาะ
YouTube คือคือค่ะคือคือ
คือคืออะไร
คือคนหล่อ
คือ
คือคนน่ารักคือรู้ว่าคือแฟนหนูค่ะ
เป็นไหมล่ะ
เป็นตอนนี้หนูไม่คุยด้วยหนูเป็นเลย
เอง นี่เองอย่างเองอย่างเล่นกับใจผมแล้วก็ผม เดี๋ยวมันเจ็บไปดิ
เป็นจริง
แล้วก็ไอ้โอ้แต่ผมน่ารู้ว่าในโรงเรียนเองน่าจะมีคนมาจีบบ้างแล้วน่ารักขนาดเนี้ย
ๆมีไหมวะ
มี
มีอะไรไม่มีพี่ไม่มี
มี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 ขนาดถ้าแบบอยู่โรงเรียนเดียวกับพี่พี่ยังอยากจีบเลย น่ารักน่ารัก
ไม่มี
สงสัยมันตามไม่ถึงนะ
แต่ว่าพี่อะตรงสเปคหนูหนูอยากเป็นแฟนตอนนี้
โอ้โห ยังก่อน ยังก่อน
อืมหนูพูดจริง
แต่พี่ไม่ได้นะพี่อยากได้เป็นจริงๆนะ
ๆหนูก็ไม่เล่น คุยสองนี้เป็นแฟนกันเลยไหมล่ะ
ใจะเย็นก่อน ไม่เอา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 
เดี๋ยวเล่นค่ะเดี๋ยวเล่นหนูมาก็ปั่นคนจริงๆหนูอยากปั่น
พี่รู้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 แต่พี่อยาก
หนูไม่กล้าปั่นพี่พี่หล่อเกิน
แต่พี่อยากเป็นจริงๆนะพี่ไม่เล่นนะ ไม่จริงหนูหนูปั่นพี่แต่พี่ไม่เล่นไงพี่ดูออกพี่ดูออกไว้ว่าหนูปั่นอ่ะ
I love you
น่ารักไหมน่ารักมากเลยนะ
อืม
หล่อมากสุดหล่อขอบคุณครับขอบคุณครับ คนนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะดิยิ้มแบบว่าซาวสีลุ้งด้วย น่ารักแบบ
หนูใส่หนูใส่สีรุ้งเหรอ
ใส่ใจพี่ก็ได้นะ
พี่เหมือนคนรู้จักหนูเลยวะ
เหมือนใครครับเหมือนใคร ตอนเด็กมานี่มา
พี่เป็นคนจังหวัดไหน
มหาสารคาม
ถามไป
มัน
อ่านหรอก
พี่ไม่หนูจะถามพี่จบจากโรงเรียนไหนคะ
บลบล
บล หวานโรงเรียนอย่างวะ
มหาสารคามในในมหาจังหวัดมหาสารคาม
อ๋อไม่หนูนึกว่าพี่เป็นคนกุมภาวา
กุมภาวะปีอะนะ
ใช่มันเหมือนพี่คนหนึ่งไม่รู้อ่ะหนูจำไม่ได้เรียนนิติหรือเปล่าไม่
ดังก่อนไม่แต่แต่ผมเคยไปผมผมเคยไปอันนี้อุดรหลายรอบแล้วแต่แบบไปทำงานไม่ได้ไปเรียน
อ๋อ หนูจะพูดอะไรเหมือนกูอยากไงว่าแบบกูว่ากัน
เออก็ปั่นเลยมาปั่นตรงนี้ผมอยากผมอยากรู้ว่าเองจะปั่นแบบไหนผมไม่